บัดซบ เด็กนั่นมันเร็วมาก มันหนีไปได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามประตูมิติได้รับความเสียหายและกระแสมิติอาจเปลี่ยนแปลง ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะรอด ทะเลชั้นนอกของอาณาเขตมนต์ดำ ฝนตกหนักเกินไป อันตรายมาก หันเรือกลับไปที่ศาลาทะเลเมฆ เย่หยุน แผนเดิมคือการหาผลวิญญาณดั้งเดิมให้น้องสาวของข้าเพื่อช่วยนางปรับปรุงพลังของนาง ดูเหมือนว่าตอนนี้จะหมดหวังแล้ว ขอรับ หันหัวเรือกลับ หา ท่านรองระวัง มีคนตกมาจากฟ้าเหรอ ไปดูสิว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เขาตายหรือยังนะ ท่านรองเขายังไม่ตาย รีบพาเขาไปรักษาที่ห้องโดยสาร คนผู้นี้สามารถสีกพลังอวกาศได้ เขาน่าจะไม่ใช่คนธรรมดา ขอรับ สามวันต่อมา เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง อาการบาดเจ็บข้าใกล้จะหายดีแล้ว ขอบคุณพี่เย่หยุนมากที่ช่วยข้า ไม่เป็นไร เสี่ยหยุน พี่ชาย ข้าได้ยินพี่กลับมาครั้งนี้พี่ได้ผลวิญญาณดั้งเดิมไหม ขอโทษนะน้องพี่ พี่หาไม่เจอ ไม่เป็นไรพี่ ข้ารู้ว่าพี่พยายามเต็มที่แล้ว สงครามกำลังใกล้เข้ามา ข้าต้องทะลวงระดับเทพยุทธแปดดาวให้เร็วที่สุด แล้วชายคนนี้เป็นใคร คนนี้คือเฉาฟาง ตอนที่ข้ากำลังกลับมา เขาตกมาจากช่องว่างพลังอวกาศ และข้าก็ช่วยเขาไว้ น้องสาว ข้าไม่สามารถมองระดับพลังของเขาได้ เจ้ามองเห็นไหม ข้าต้องดูใกล้ๆ พี่ฉาวฟาง พี่ฟื้นตัวแล้วหรอ อาการบาดเจ็บเป็นอย่างไร ข้าขอดูหน่อยได้หรือไม่ ถ้าสิ่งที่ท่านพี่พูดเป็นความจริง ชายคนนี้สามารถฉีกพลังอวกาศได้ แปลว่าเขาต้องเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน บางทีเขาอาจช่วยศาลาหยุนไห่ของข้าได้ ได้เลยไม่มีปัญหา ต้องการตรวจสอบการบ่มเพาะของข้างั้นเหรอ อย่างไรก็ตามข้าฝึกทักษะปกปิดลมหายใจ เจ้าไม่สามารถตรวจสอบข้าได้หรอก แค่ระดับปรมาจารย์ พลังแค่นี้ไม่สามารถช่วยศาลาหยุนไห่ของข้าได้สักนิด พี่ฉาวฟางไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรง พักนิดหน่อยก็หายแล้ว ข้านั้นมีธุระข้าขอตัว น้องสาว เจ้า พี่ชาย เมื่อพี่ฉาวฟางหายดีแล้วก็ปล่อยเขาไป โอเค เข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของชาวฟางจะไม่มากพอที่จะช่วยศาลาหยุนไห่ได้ พี่เย่ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ดูเหมือนว่าที่นี่กำลังมีปัญหา น้องสาวของข้าต้องทะลวงระดับเทพยุทธแปดดาวให้ได้ มิฉะนั้นศาลาหยุนไห่ของเราจะถูกทำลาย เข้าใจแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่เธอรู้สึกผิดหวังหลังจากตรวจสอบการบ่มเพาะของข้า หัวหน้าผู้อาวุโสที่หนึ่งจัดประชุมตระกูลและขอให้ท่านไปหาทันที ตาแก่นั่นอีกแล้วเหรอ คอยดูครั้งนี้เขาจะทำอะไรอีก ตอนนี้ข้าสบายดีแล้ว ข้าจะไปกับท่าน ดูเหมือนว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่หนักจริงๆ ข้าต้องช่วยเขา นี่เป็นเรื่องภายในตระกูลของข้า หากเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ความแข็งแกร่งของเฉาฟางไม่เพียงพอ เขาไม่สามารถช่วยข้าได้ ไม่ต้องห่วง ข้าแค่ไปดูเฉยๆ งั้นก็มากับข้า ห้องโถงตระกูล เมื่อเร็วๆนี้ศาลาหัวเชินได้ฆ่าคนในตระกูลของเรา พวกมันอยากจะเริ่มสงครามเร็วๆสินะ หัวหน้าตระกูลยังไม่ทะลวงระดับพลัง เราจะประมาทไม่ได้ ทุกคนศาลาหัวเชินได้บุกรุกอาณาเขตของเรามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีใครคิดวิธีจัดการได้บ้าง ในฐานะผู้อาวุโสที่หนึ่ง ข้ามีวิธีแก้โดยไม่เสียทหารแม้แต่คนเดียว ผู้อาวุโสหนึ่ง หยุนไห่เกอ ไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหม พูดมาเลย อย่างที่เราทราบกันดีว่านายน้อยแห่งศาลาหัวเชินหลงรักท่านมานาน หากท่านแต่งงานกับนายน้อยแห่งศาลาหัวเชินปัญหาทั้งหมดก็จะจบลง ข้าไม่เห็นด้วยจะให้น้องสาวของข้าเป็นเครื่องมือในการแต่งงานได้ยังไง นี่ก็เพื่อผลประโยชน์ของศาลาหยุนไห่ของเรา ศาลาหัวเชินแข็งแกร่งเกินไป ถ้าเราสู้มีแต่สูญเสีย สายตาของตาแก่นี่มีแต่ความโลภในการมีชีวิตและกลัวความตาย แก น้องสาวของข้าทำเพื่อศาลาหยุนไห่มามากแล้ว แต่ตอนนี้แกยังให้นางทำเพื่อแกอีกเหรอ ท่านพี่หยุดก่อน ถ้าการเสียสละของข้าช่วยศาลาหยุนไห่ได้ข้าก็ยอม ข้าเคารพการตัดสินใจของท่าน ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ตำแหน่งหัวหน้าศาลาหยุนไห่จะตกเป็นของข้า พี่เย่ผู้อาวุโสคนนี้มีบางอย่างผิดปกติ ข้าก็คิดเช่นนั้น แต่ข้าไม่มีหลักฐานมากพอ ผู้อาวุโสทรยศแบบนี้ข้าเกลียดที่สุด เอาไงดี เปิดเผยพลังของตัวเองดีไหม น้องเฉาฟางมีวิธีช่วยข้างั้นเหรอ มีแน่นอน ระบบมีของอะไรที่จะทำให้คนพูดความจริงไหม
แน่อยู่แล้ว หลังจากอัปเดตระบบแล้วในคลังมีของเพียบ นี่เรียกว่ายันแท้ และเมื่อติดตั้งกับคนคนนั้นจะพูดแต่ความจริง ราคาร้อยล้านเหรียญ
ไม่มีปัญหาข้ารวย
หักร้อยล้านเหรียญสูงสุด <laughs>
ผู้อาวุโสหนึ่ง เจ้าเอาแต่พูดถึงศาลาหัวเซิน เจ้ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันอย่างนั้นเหรอ หืม ชาวฟาง เขาจะทำอะไร เจ้าเป็นใคร ข้าคือชาวฟาง เจ้าได้รับประโยชน์มากมายจากการที่ศาลาหยุนไห่ถูกโจมตีใช่ไหม ไร้สาระกล้าดียังไงถึงใส่ร้ายข้า ผู้อาวุโสหนึ่งจงบอกมาเถอะว่าเจ้าได้อะไรบ้าง ข้า ได้มามากมายเลยละ ศาลาหัวเซินมอบหินวิญญาณหลายแสนก้อนให้ข้า และที่ดินในเมืองหลวงและร้านอาหารอีกสามแห่ง อะไรนะ ผู้อาวุโสหนึ่งนี่ท่าน มีแค่นี้เหรอ มีอะไรอีกบอกมาให้หมด อีกเรื่องหนึ่ง ตราบใดที่เซี่ยหยุนแต่งงานกับนายน้อยศาลาหัวเซินศาลาหัวเซินจะสนับสนุนข้าเป็นหัวหน้าศาลาหยุนไห่ ฮ่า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  ผู้อาวุโสหนึ่งสารภาพมาแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ยินนะ ไม่คิดว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ ไอ้สารเลวนี่ทำไมจู่ๆมันถึงยอมรับล่ะ อะเกิดอะไรขึ้นกับข้า ยันหมดเวลาการใช้งาน ชาวฟางแกทำอะไรกับข้า หาข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าแค่ถามเรื่องที่ว่าผู้อาวุโสหนึ่งได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างจากศาลาหัวเส้น ทุกคนอย่าไปเชื่อมัน ข้าไม่ได้รับอะไรทั้งนั้น ผู้อาวุโสหนึ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว คนทรยศ ข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะทำแบบนี้ ไอ้คนทรยศเอ้ย น้อย แผนการของข้ากำลังสมบูรณ์แบบ ถ้าไม่มีไอ้เด็กเวรนี่มายุ่ง ตาเฒ่า ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงแล้ว ยอมให้จับซะดีๆ น้อย ชาวฟาง ทั้งหมดมันเป็นเพราะแก ตายซะ ชาวฟางระวัง ไม่นะ ชาวฟางกำลังตกอยู่ในอันตราย อยากฆ่าข้าเหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะ กา ผู้อาวุโสหนึ่งแพ้หรอ เฉาฟางชนะ หมัดเดียวสามารถสยบผู้อาวุโสหนึ่งได้ เฉาฟางเจ้าช่อนความแข็งแกร่งเอาไว้หรือ